ค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูโม ในรายวิชาสุขศึกษาพละศึกษา วันนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้นไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่ง ท่ายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ หนึ่ง ยืดตัวตรงยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ มือประสานกันพลิกข้อมือแล้วผายมือขึ้น สอง เหยียดแขนให้ตึงค้างไว้ประมาณสิบวินาที แล้วเอาแขนลงพักประมาณห้าวินาที แล้วให้ปฏิบัติเช่นเดิมประมาณสี่เซต ท่าที่สอง ท่ายืดกล้ามเนื้อแผ่นหลัง หนึ่ง ยืนแยกเท้าห่างกันประมาณหนึ่งเมตร มือประสานกันแล้วก้มตัวลง สอง ค่อยๆก้มตัวลงมาในขณะที่แขนตึง ยืดกล้ามเนื้อออกให้ได้มากที่สุด ให้นำฝ่ามือที่เหยียดตึงแตะลงที่พื้นก้มหน้าลงเล็กน้อย ค้างไว้ประมาณสิบวินาที แล้วผ่อนคลาย ปฏิบัติเช่นเดิมประมาณสี่เซต ท่าที่สาม ท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขา หนึ่ง ยืนแยกเท้าประมาณหนึ่งช่วงหัวไหล่ โดยใช้เท้าขวายืนนำข้างหน้า มือเท้าใส่เอว สอง น้ำหนักตัวมาอยู่เท้าด้านหน้าประมาณสิบวินาที แล้วค่อยเปลี่ยนเท้าสลับกันไป ปฏิบัติเช่นเดิมประมาณสี่เซต ท่าที่ ท่ายืดกล้ามเนื้อขา หนึ่ง ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า ค่อยๆย่อตัวลง ดึงเท้าซ้ายไปด้านหลัง เหยียดขาให้ตึง เปิดส้นเท้าซ้ายขึ้น สอง นำข้อศอกขวามาวางบนหัวเข่าขวา ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปด้านหน้า มือซ้ายแตะลงที่พื้น ข้างเท้าขวาระดับหัวไหล่ ก้มหน้าลงเล็กน้อย ปฏิบัติค้างไว้ประมาณสิบวินาที แล้วสลับข้างประมาณสี่เซต ท่าที่ห้า ท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขา หนึ่ง นั่งยองๆทับส้นเท้าด้านซ้าย เหยียดเท้าขวาออกไปด้านหน้า ใช้มือขวาจับปลายเท้าขวา ดึงปลายเท้าเข้าหาลำตัว มือซ้ายแตะที่พื้นเหนือเข่าซ้าย สอง ปฏิบัติค้างไว้ประมาณสิบวินาที แล้วค่อยสลับข้างประมาณสี่เซต ท่าที่หก ท่ายืดกล้ามเนื้อหัวเข่า หนึ่ง ยืนตรงยกหัวเข่าข้างขวาขึ้นในระดับเอว โดยใช้มือทั้งสองข้างจับที่บริเวณหน้าแข้งไว้ สอง ยืนทรงตัวโดยใช้ขาข้างใดข้างหนึ่ง รับน้ำหนัก จัดระเบียบร่างกายให้ตรงประมาณสิบวินาที แล้วเปลี่ยนข้างสลับกันไปประมาณสี่เซต ท่าที่เจ็ด ท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพก หนึ่ง ยืนตรงยกเท้าขวาขึ้น ใช้มือทั้งสองข้างจับเท้าไว้ พับขาให้ขนานกับพื้น ดึงส้นเท้าเข้าหาลำตัว สอง ยืนทรงตัวด้วยขาข้างซ้าย จัดระเบียบร่างกายให้ตรง ปฏิบัติค้างไว้ประมาณสิบวินาที ปฏิบัติข้างซ้ายขวาสลับกันไปประมาณสี่เซต ท่าที่แปด ท่ายืดกล้ามเนื้อข้อเท้า หนึ่ง ยืนทรงตัวยกเท้าซ้ายขึ้นด้านหลัง ใช้มือซ้ายจับปลายเท้าดึงเข้าหาลำตัว แขนขวาทิ้งลงข้างลำตัว สอง ยืนทรงตัวด้วยขาขวา ปฏิบัติค้างไว้ประมาณสี่วินาที ปฏิบัติซ้ายขวาสลับกันไปประมาณสี่เซต ท่าที่เก้า ท่ายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ ยืนแยกเท้าทั้งสองข้าง ระยะห่างเท่าหัวไหล่ ยกแขนซ้ายขึ้นระดับหัวไหล่ มือกำบิดแขนซ้ายมาด้านหัวไหล่ขวา ทิ้งน้ำหนักตัวลงที่เท้าทั้งสองข้าง สอง ใช้แขนขวาสอดเข้าใต้แขนซ้าย ดันแขนซ้ายเข้าหาลำตัว เกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้ประมาณสิบวินาที ปฏิบัติซ้ายขวาสลับกันไปประมาณสี่เซต ท่าที่สิบ ท่ายืดกล้ามเนื้อแผ่นหลัง หนึ่ง ยืนแยกเท้าทั้งสองข้าง ระยะห่างเท่าหัวไหล่ ยกแขนซ้ายขึ้น งอข้อศอก พับลงข้างศีรษะด้านหลัง ทิ้งน้ำหนักตัวลงที่เท้าทั้งสองข้าง สอง ใช้มือขวาดึงข้อศอกซ้ายที่งอพับเข้าหาศีรษะ เกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้ประมาณสิบวินาที ปฏิบัติซ้ายขวาสลับกันไปประมาณสี่เซต ท่าที่สิบเอ็ด การยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน หนึ่ง ยืนแยกเท้าระยะห่างเท่าช่วงหัวไหล่ ย่อตัวลง ปลายเท้าชี้ออกด้านข้างประมาณ สี่สิบห้า องศา สอง ใช้ข้อศอกแตะซ้ายขวาทั้งสองข้าง ดันหัวเข่าทั้งสองข้างออกด้านข้าง เกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้ประมาณ สิบ วินาทีแล้วผ่อนคลาย ปฏิบัติเช่นเดิมประมาณ สี่ เซต ท่าที่สิบสอง ท่าวิ่ง หนึ่ง ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น กำมือหลวมๆระดับหน้าอก พร้อมก้าวเท้าขวาออกนำ และเริ่มวิ่งไปตามบริเวณที่กำหนด สอง ให้วิ่งในระดับความเร็วที่พอเหมาะ ไม่ช้าหรือเร็วจนเกินไป ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
ไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้กับรายวิชาสุขศึกษาพละศึกษา วิดีโอที่ครูนำมาครูได้คัดเลือกมาให้นักเรียน เพื่อที่จะได้รับความรู้ ก่อนจากกันคุณครูอยากให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาและตั้งใจเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ